ใครที่เป็นคนตาแห้งแล้วยังทำสิ่งนี้อยู่หยุดก่อน คือใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่มียี่ห้อ 2. ใส่คอนแทคเลนส์นอน 3. ไม่ล้างคอนแทคเลนส์ 4. ใส่คอนแทคเลนส์ที่มีค่าอมน้ำต่ำสาวๆหลายคนตาลเข้าใจนะว่าความสวยต้องมาอันดับหนึ่ง แต่ความปลอดภัยต้องมาก่อน อย่าลืมนะว่าตาเรานะมีคู่เดียวมันเปลี่ยนไม่ได้ ตาลน่ะเป็นคนที่มีปัญหาตาแห้ง เพราะว่าสายตาสั้นมา 10 ปี และชอบใส่คอนแทคเลนส์สีมาตลอดตาลเลยลองหันมาใส่คอนแทคเลนส์ hydrogel ดู เพราะว่าคอนแทคเลนส์ hydrogel นะออกซิเจนจะผ่านได้ง่ายกว่าอันนี้เป็นของคิตตี้คาวาอินะที่ตาลตัดสินใจซื้อ เพราะว่าค่าอุ้มน้ำเขาน่ะสูงมากมีถึง 55%แล้วน้องยังบล็อกแสง UV ได้อีก ใส่ออกแดดจะจัดจะไม่แสบตา และที่พีคไปกว่านั้นคือใส่แล้วตาไม่แห้งเลย คือใส่ได้ทั้งเดือนใส่หรือเหมือนไม่ได้ใส่ จนไม่อยากกลับไปใส่สีอีกเลย แล้วตอนนี้จัดโปรด้วยปกติ 1 คู่100กว่าบาท ตอนนี้ 2 คู่ไม่ถึง100แก2คู่ส่งฟรีด้วยตาลกลัวโปรโมชั่นเขาหมดมากรีบกดเลยเดี๋ยวไม่ได้ราคานี้